การเลี้ยวในโลกนี้นะครับก็ไม่ได้มีแค่การที่เราครับจับพวงมาลัยเลี้ยวไขว้แขนไปอย่างเดียวเท่านั้นนะครับจริงๆแล้วมีอีกหลายรูปแบบเลยซึ่งวันนี้ครับผมจะพาทุกคนไปดูการเลี้ยวอีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่ไม่ได้เป็นที่แพร่หลายนักแต่ว่ามีบางบริษัทรถยนต์นะครับเขาใช้วิธีการเลี้ยวแบบนี้ในการทดสอบรถยนต์ของเขามันจะเป็นยังไงแล้วเราจะสามารถนำการเลี้ยวรูปแบบนี้ครับมาประยุกต์ใช้กับการขับขี่ของเราในชีวิตประจำวันได้ยังไง ตามผมมาครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง สวัสดีครับนี่คือช่อง Drive Keng D เป็นช่องที่นำเทคนิคการขับขี่มาปรับใช้ให้เหมาะกับการใช้รถใช้ถนนโดยทั่วไปของคนไทยนะครับมาครับเพื่อนๆวันนี้ครับผมก็จะมีการเลี้ยวอีกรูปแบบหนึ่งที่เพื่อนๆบางคนอาจจะไม่รู้จักอาจจะไม่เคยได้ยินการเลี้ยวรูปแบบนี้มาก่อนนะครับนั่นก็คือการเลี้ยวแบบ Push and Pull นะครับการเลี้ยวแบบ Push and Pull เนี่ยครับก็แปลตรงตัวเลยก็แปลว่าการเลี้ยวแบบผลักและดึงนั่นเองครับซึ่งการเลี้ยวแบบผลักและดึงนี้นะครับเราก็อาจจะไม่เคยเห็นการเลี้ยวในรูปแบบนี้มาก่อนเลยแต่ว่าการเลี้ยวในรูปแบบนี้ มีอยู่บนโลกนี้จริงๆนะครับซึ่งก็จะมีบางผู้ผลิตรถยนต์นะครับที่เขาใช้การเลี้ยวรูปแบบนี้ในการทดสอบรถยนต์ของเขาก็การเลี้ยวแบบ Push and Pull นะครับก็จะเริ่มต้นจากการที่เราครับออกแรงมือในวงเลี้ยวด้านนอกนะครับผลักพวงมาลัยขึ้นไปนะครับเช่นการที่เราจะเลี้ยวขวานะครับให้เราออกแรงมือด้านซ้ายนะครับผลักพวงมาลัยขึ้นไปนะครับ แล้วมืออีกข้างหนึ่งครับก็คือมือวงเลี้ยวด้านในคือมือขวาของผมเนี่ยครับก็จะลูดกับพวงมาลัยฟรีขึ้นไปจนชนกับมือซ้ายเลยนะครับอ่ะดูครับจังหวะแรกนะครับเรากำลังจะเลี้ยวขวานะครับให้เราออกแรงมือซ้ายนะครับผลักพวงมาลัยขึ้นไปครับมือขวาเราก็ลูดขึ้นมาครับลูดขึ้นมาปึ๊บผลักครับจังหวะนี้ก็คือการที่เราออกแรงพุชนั่นเองครับซึ่งพอเราออกแรงมาจนถึงจุดนี้นะครับต่อไปจะเป็นการเปลี่ยนแรงนะครับจากที่เราออกแรงผลักต่อไปจะเป็นแรงดึงนะครับเราก็จะสลับกันนะครับมือด้านในจากที่ปล่อยฟรีนะครับก็จะกำแน่นนะครับตอนนี้มือขวาผมก็กำแน่นแล้วแล้วมือซ้ายของผมครับจากที่กำแน่นตอนนี้ก็ปล่อยฟรีครับแล้วเราก็ออกแรงมือขวาครับเพื่อที่จะดึงพวงมาลัยลงมาครับจังหวะนี้มือซ้ายของเราก็จะ ลูดลงมากับพวงมาลัยตามนะครับดูครับ ดึงลงมาเลยครับมือขวาดึงลงมาปื๊บมือซ้ายเราก็ปล่อยฟรีครับลูดลงมาพอจังหวะนี้ครับชนกันข้างล่างแล้วมือขวาเราเลี้ยวต่อไปไม่ได้แล้วใช่ไหมครับก็จะมากำมือในวงเลี้ยวด้านนอกครับก็คือมือซ้ายเพื่อที่จะออกแรงผลักขึ้นไปครับอ่ะดูครับปึ๊บครับผลักขึ้นไปต่อครับมือขวาเราก็ลูดขึ้นมาครับปึ๊บจนชนกันตรงกลางเหมือนเดิมครับซึ่งเราก็จะสามารถค้างมุมพวงมาลัยไว้ในตำแหน่งต่างๆเหมือนการเลี้ยวแบบปกติของเราได้เลยครับการคืนพวงมาลัยของการเลี้ยวแบบ Push and Pull นะครับก็จะเหมือนกับการที่เราครับเลี้ยวไปอีกข้างหนึ่งเลยครับถ้าเรากำลังออกแรงผลักหรือดึงพวงมาลัยอยู่ในจังหวะที่เราเลี้ยวนะครับ พอเปลี่ยนมาเป็นจังหวะที่เราคืนพวงมาลัยครับเราก็ออกแรงตรงกันข้ามกันครับถ้าเราดึงอยู่เราก็เปลี่ยนเป็นผลักถ้าเราผลักอยู่เราก็เปลี่ยนเป็นดึงครับเราก็ทำเหมือนกับการเลี้ยวเลยนะครับทำไปเรื่อยๆครับจนพวงมาลัยเรากลับมาตั้งตรงตรงกลางนะครับเราก็ลูดมือทั้งสองข้างครับมาจับในตำแหน่งที่สิบกับสองนาฬิกาตามเดิมก็เป็นการจบการคืนพวงมาลัยแล้วครับ การเลี้ยวแบบ Push and Pull เนี่ยครับก็จะมีจุดเด่นอยู่ สี่ ข้อด้วยกันนะครับ ข้อแรกก็คือถ้าเราชำนาญกับการเลี้ยวแบบนี้นะครับ มันจะทำให้เราเลี้ยวได้เร็วมากเลยนะครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นเลยนะครับว่ามันจะไม่มีรอยต่อของการเลี้ยวพวงมาลัยเลยนะครับ พวงมาลัยมันจะถูกดึงและดันดึงและดันสลับกันไปเรื่อยๆนั่นเองครับ ต่อไปนะครับ ข้อที่สอง เมื่อเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นขณะที่เรากำลังเลี้ยวพวงมาลัยอยู่ครับ แขนเราครับจะไม่มีโอกาสที่จะโดนแอร์แบ็กระเบิดใส่แขนได้เลยนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เอาแขนเราไปไขว้กับพวงมาลัยนั่นเองครับ ต่อไปนะครับ ข้อที่สาม การเลี้ยวในรูปแบบนี้นะครับ จะสามารถใช้ได้กับรถประเภทรถบรรทุก รถที่มีพวงมาลัยใหญ่ๆได้ด้วยนะครับ การที่เราจะมาสาวพวงมาลัยแบบไขว้แขนนะครับ มันก็จะเป็นการเอื้อมไปหรืออาจจะทำให้เราเลี้ยวได้ไม่ถนัดนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นการเลี้ยวแบบ Push and Pull นะครับ เราก็จะสามารถออกแรงดึงและดัน ดึงและดันส่งต่อการออกแรงบังคับพวงมาลัยได้อย่างไม่มีปัญหาเลยครับ ต่อไปนะครับ ข้อที่สี่ เราสามารถนำการเลี้ยวในรูปแบบนี้นะครับ มาประยุกต์ใช้กับการเลี้ยวแบบปกติของเราได้เลยครับ มาครับ ต่อมาก็คือการที่เรานำการเลี้ยวแบบ Push and Pull เนี่ยครับ มาประยุกต์ใช้กับการเลี้ยวแบบปกติธรรมดาทั่วไปของเรานะครับ การเลี้ยวแบบปกติของเรานะครับ ก็จะจับที่ สิบ กับสองนาฬิกาแล้วก็จะเลี้ยวสลับไขว้แขนกันไปใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเรานำการเลี้ยวแบบ Push and Pull มาประยุกต์ใช้นะครับ มันจะสามารถช่วยป้องกันการเลี้ยวแล้วแขนพันกัน หรือว่าลดจังหวะการจับสลับพวงมาลัยในบางจังหวะได้ด้วยนะครับ อ่ะเนี่ยครับเพื่อนๆ ตรงจุดนี้ครับ เห็นอะไรกันไหมครับ เนี่ยครับก็คือการที่เราจับพวงมาลัยต่ำนะครับ แล้วก็ออกแรงผลักขึ้นไปนะครับ เราก็จะหยิบเฉพาะตรงจุดนี้ครับ มาประยุกต์ใช้กับการเลี้ยวแบบปกติของเราได้เลยครับ ซึ่งการที่เราเลื่อนมือมาจับในตำแหน่งที่ต่ำลงไปนะครับ ความแม่นยำในการเลี้ยวพวงมาลัยของเราก็จะต่ำลงไปครับ แต่ว่าในบางทีนะครับ เราก็จะต้องการความสะดวกสบายมากกว่าความแม่นยำใช่ไหมครับ เช่นในกรณีที่เรากำลังขับช้าๆ โค้งมากๆ เลี้ยวเยอะๆ อะไรเงี้ยครับ เราก็จะสามารถใช้หลักการนี้ครับ ผสมเข้าไปด้วยได้เลยครับ เพื่อนๆก็เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าเราสามารถนำการเลี้ยวแบบ Push and Pull เนี่ยครับมาประยุกต์ใช้ได้อย่างอิสระและแถมยังใช้ได้ดีด้วยนะครับ ซึ่งก็จะแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับว่าจะนำการเลี้ยวแบบ Push and Pull เนี่ยครับไปประยุกต์ใช้แบบไหนอีกครับ และนี่ครับก็เป็นเรื่องของการเลี้ยวแบบ Push and Pull แล้วการนำ Push and Pull มาประยุกต์ใช้กับการขับขี่ของเราในชีวิตประจำวันนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆรู้จักการเลี้ยวรูปแบบนี้อยู่แล้ว หรือว่ารู้จักการเลี้ยวรูปแบบอื่นด้วย ก็สามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะครับ และถ้าเพื่อนๆถูกใจเทคนิคนี้ เพื่อนๆก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผม วิศวกรเทสรถตัวจิ๋วได้ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ งั้นวันนี้ผมขอตัวไปก่อน ขอให้ปลอดภัย สวัสดีครับ ช่วงนี้ก็ฝนตกหนักบ่อยนะครับ ลดความเร็วลงนิดนึง เพื่อความปลอดภัยของตัวเรา ครอบครัวเรา แล้วก็เพื่อนร่วมทางด้วยนะครับ